โอเคครับผม ลากไม่ไปครับวินนะครับ ลากไม่ไปครับวินเอา ต้องวินแล้วครับ รถผมก็ตัวเปล่าครับไม่มีน้ำหนักอะไรมาเลยครับต้องเย็บเบรกไว้อย่างเดียวครับ ครับจมหนักครับจมหนักครับ ครับใช้วิธีวินครับ ลากกันไม่ขึ้นครับลากหน้าลากหลังรถตะเลียวเราก็ไม่ขึ้นนะไม่มีน้ำครับผม ต้องวินครับ ครับวินครับใช้วิธีการวินนะครับให้คันหนึ่งเป็นหลัก ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เกโซ่ก่อนไหม ครับ ต้องวินไปด้วยครับ มัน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 เบียวเบียวมาแล้วดิ มันเบียวมาแล้วดินะ ฮะ ตัวเองอ้าวมันพันเพลา <laughs> เราต้องแกโซ่เวนใหม่ครับ จะได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้หนักแต่ว่าถ้าข้าดินมันไม่มีน้ำครับมันเหนียว ดึงหน้าดึงหลังไม่ไปครับ ขนาดรถผมอยู่บนโคกดึงยังไม่ไป ครับตอนนี้เอาโซ่กำลังหาวิธีเอาโซ่ออก ครับวินอีกรอบนึงครับ เอาวินเลย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับผมมาเลยมาเลยมาเลยมันเหยียบโซ่อันนี้มันเหยียบโซ่อยู่มาเลยมาเลยไปอีกเลย ไปอีกอีก ไปอีกแล้วมันเหยียบโซ่นี่มันเหยียบแล้วมาเลยมาเลย เลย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  ตกแล้วตกแล้วตกแล้วเอาไปแอบไปเมื่อกี้เอา ทำไมเมื่อกี้เอา เหยียบกับปลดกับเพื่อนสี่ล้อก่อน แล้วก็เหยียบเบรกให้มัน เอาอีกทีอีกรอบหนึ่งดู เออ วินรอบที่สามครับ พวงมาลัยไม่ต้องหักให้มันมาของมันไงไม่ต้องหักตรงๆเลย เอามาเลยมาเลย เอาที่นี่แก้โซ่แล้วน่าจะขึ้นอยู่แก้โซ่ออก ไม่ใช่แย่ตั้งลำ ครับผม พี่บอกว่า
มันไทยเอาเองนกเวรตัวเองนะไม่เหลือไอ้มันเวียน มันตรงนี้เหลือ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ขึ้นแล้วครับดีใจนะครับตอนนี้ครับ ขึ้นแล้วครับผม ตอนนี้ ก็ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้เสี่ยเอนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม แล้วท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครับ ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ก็แกะแก้โซ่ออกก็ ทำการกระชากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ฮะ ไป ฮะ พี่ทำไมมันพ้นแล้ว หืมมันพ้นแล้วมันพ้นแล้วอันนี้คือคือมันพ้นแล้ว ดึงเลยนี่ดึงเลย นะครับสีกลัวครับตอนนี้ พี่ผู้เชี่ยวชาญจะกลัวอะไรเนาะ ครับตอนนี้กำลังกระชากกันขึ้นครับ ตอนนี้ครับ จมหนักจมหนัก หนักสุดในรอบปีไหนเอาไม่ได้เนาะ <laughs> ครับ มามาไงก็มา ครับ เนี่ยดูด้วยหมูมันมันรั่วปะ ด้วยหมูนั่นนี่ ครับกำลังกระชากขึ้นครับตอนนี้ครับ เราจะเพิ่งล้างมาใหม่ๆครับเอามาเล่นตมอีกแล้ว <laughs> ครับ ครับกำลังเอาขึ้นครับ ฮะเกียร์สี่เลย พอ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  ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับสวัสดีครับผม